สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยูก็นำเสนอการนวดรีดเส้นหลังค่ะ จากอาการปวดบ่าค่ะ แล้วก็มีอาการจากปวดหลังด้วยนะคะ เชิญรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ คือนางแบบที่จะมาทำการรีดเส้นหลังนะคะ เธอมีอาการปวดสะบัก ปวดไหล่ ปวดหัวไหล่ คือได้แก้ไปสองครั้งแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่สาม พี่ยูจะมาทำการใช้น้ำมันออย ออยนะคะ รีดเส้นไปด้วยนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะนี่นะคะ น้ำมันออยขออนุญาตตรงนี้หน่อยนะ โชว์บรรท้ายนิดหนึ่ง หนักเยอะนะเนี่ย ตอนนี้นางแบบกัดฟันกรูดกรูด เพราะว่าเราลงน้ำหนักมาก ในช่วงบ่าเนี่ยฮะเพราะว่า เพราะว่าเธอปวดบ่า ช่วงนี้ก็จะจะนิ่มลง จากการที่ ใช้ศอกคลึงไปเมื่อกี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะนิ่ม นิ่มลงเลยนิ่มมากเลย จากที่บ่าแข็งๆนะ ก็เช็คดูต้นคอด้วยว่า เช็คดูต้นคอด้วยว่ามีก้อนแข็งอะไรไหม ต้องดู ทั่ว ช่วงนี้มันตึง ช่วงนี้จะเจ็บหน่อย ตอนแรกนางแบบมามีอาการ ปวดบ่า ก็เคลียร์ตรงเส้นบ่าไปแล้ว แต่วันนี้เรามา รีดเส้นหลัง ปรากฏว่าตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้ของนางแบบก็มีอาการ และจุด จุดตรงนี้ก็มีอาการ ได้ ทำการเคลียร์ด้วยใช้ศอกรีดเพื่อให้ก้อนมันนิ่มขึ้น ก้อนมันนิ่มขึ้นก็จะช่วยให้ รู้สึกผ่อนคลายได้ดีขึ้น ตอนนี้เราจะสัมภาษณ์ ว่านางแบบที่ นวดไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกสบายดีค่ะผ่อนคลายเหมือนกับรีดเส้นแผ่นหลังเนี่ยมันก็คือที่มันเคยตึงอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีขึ้นก็คือรู้สึก เบาตัวขึ้นสบายขึ้น ช่วยได้เยอะค่ะถ้าใครมีอาการเนี้ยก็รู้สึกเออช่วยได้เยอะการนวดแบบเนี้ย
ตอนตอนรีดเส้นหลังเป็นยังไงบ้างตอนที่
ก็อาจจะมีเจ็บบ้างนะคะแต่
ลงศอกอะลงศอกไปเจ็บไหม
ก็คือเจ็บนิดนึงค่ะเพราะว่ามัน
ถึงถึงไหมถึงถึงจุดไหม
ใช่รู้สึกถึงเออได้ถึงจุดที่เรามีอาการเจ็บด้วยนะคะ
มัน ถึงจุดที่ที่เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ก็
แล้วมันเคลียร์เลยใช่ไหมแบบศอกมันจะรีดได้ลึก
ใช่ค่ะเหมือนลงน้ำหนักคือได้ลงน้ำหนักไปถึงเส้นที่เรามีอาการเจ็บอยู่ ค่ะ
มันทำให้โล่งเร็วด้วย
ใช่ใช่
การการรีดเส้นทำให้โล่งเร็วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ขอบคุณพี่ยูมากค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ยูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ